ความสุขอาจจะเกิดขึ้นในทุกๆวันอันนี้ใช่เลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความสุขก็เกิดขึ้นจากเป้าหมายที่เรามีแล้วก็รู้สึกว่ามีคุณค่าและมีความหมายในชีวิตด้วย อย่างน้อยเนี่ยการมีชีวิตอยู่ของเราทักษะความสามารถของเรามันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จส่วนตัวเท่านั้นเราเห็นเหลี่ยมมุมของมันในการที่จะทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วย เรากำลังตื่นขึ้นมาทำงานเนี่ยไปด้วยทัศนคติแบบไหน ซึ่งผมคิดว่าอวสานของชนชั้นกลางมันไปสัมพันธ์กับชนชั้นอื่นๆในสังคมด้วย ยังไม่นับว่าถ้าในสังคมนั้นยิ่งมีคอร์รัปชันที่ทำให้เงินเนี่ยมันมีอำนาจมากขึ้นไปอีกเนี่ยดังนั้นก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก ซึ่งจริงๆพอการเมืองมันได้รับการแก้มันมีความโปร่งใสมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะนำไปสู่นโยบายที่มันผลักดันไปให้ผู้คนที่เขาเลือกเพราะว่าถูกเสนอนโยบายมาให้คนที่ด้อยโอกาสกว่าอย่างเขาเนี่ยได้รับความเท่าเทียมมากขึ้น สังคมต้องไม่ล่มสลายแล้วทุกชนชั้นจะไม่ล่มสลาย เมื่อเสียงของความเดือดร้อนมันถูกได้ยินเมื่อพลังของความเดือดร้อนของคนกลุ่มที่เขาเดือดร้อนมันได้รับการเห็นนะครับว่าเขาสำคัญนะผมว่ากลุ่มคนที่ได้ประโยชน์จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองประคองสถานการณ์แบบเดิมต่อไปไม่ได้
ตอนนี้เนี่ยเราคุยกันเยอะนะคะพี่เอกก็เป็นหนึ่งในบทสนทนาเหมือนกันนะคะโจทย์ของยุคสมัยการล่มสลายของชนชั้นกลางชนชั้นที่เชื่อว่า
อืม อืม
ทำงานมาหนักระดับหนึ่งแล้วการศึกษาก็สู้อุตส่าห์เรียนแล้วก็พัฒนาสร้างตัวเองมานะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกลุ่มที่ดูเหมือนกับเป็นตัว
อืม ครับ
รองรับสำคัญของระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังจะ
อืม
ล่มสลายแล้วนะคะพี่เอ๋สนทนากันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะคะได้ข้อสรุปหรือยังว่า
อืม
จะกันยังไงไม่ให้กลุ่มนี้ล่มสลาย
<laughs> ครับผมก็ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่จะมีคำตอบผมก็แชร์เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณกีตาร์พูดถึง2เรื่องนะฮะเรื่องที่1ก็คือว่า ความสุขอาจจะเกิดขึ้นในทุกๆวันอันนี้ใช่เลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความสุขก็เกิดขึ้นจากเป้าหมายที่เรามีแล้วก็รู้สึกว่ามีคุณค่าและมีความหมายในชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าในระหว่างที่เรากำลังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็น่าจะมีเป้าหมายที่มันเป็นสิ่งที่สวยงาม จินตนาการไปถึงมัน โดยที่ไม่คาดหวังครับว่าเราจะต้องทำมันให้สำเร็จนะฮะแต่ว่าพยายามเต็มที่แหละที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แล้วเชื่อมโยงกับคำถามล่าสุดเนี่ยก็คือว่าผมคิดว่าเป้าหมายหนึ่งเนี่ยที่เราน่าจะตั้งไว้ด้วยในใจสมมุติว่าอย่างของผมเองเนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยการมีชีวิตอยู่ของเราการที่ทักษะความสามารถของเราอะครับมันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จส่วนตัวเท่านั้น เราเห็นเหลี่ยมมุมของมันในการที่จะทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าคุณกีตาร์ทำคลิปความรู้แบบนี้เนี่ยก็ทำให้ความคิดแล้วก็ชีวิตของผู้คนหลายคนมันเปิดมุมมองใหม่ๆนะฮะผมว่าทุกๆคนน่ะมันมีเหลี่ยมมุมนี้อยู่แต่ว่าเรากำลังตื่นขึ้นมาทำงานเนี่ยไปด้วยทัศนคติแบบไหนนะครับถ้าเราทำงานไปด้วยการที่เหลือบเห็นตลอดเวลาว่ามีคนได้ประโยชน์จากความรู้ความสามารถของเรา เรารู้สึกว่าทุกๆวันเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มีความหมาย คำถามนี้มันเชื่อมโยงไงกับเรื่องชนชั้นกลางผมคิดว่าผมก็อยากจะขออนุญาตขยับโจทย์อีกนิดเดียวเหมือนกันว่าเวลาเราคุยกันว่าอวสานชนชั้นกลางเนี่ย มันต้องคุยด้วยว่า แล้วเราจะไม่คุยอวสานชนชั้นอื่นด้วยเหรอ นะฮะ สิ่งที่แค่อยากจะตั้งมุมมองก็คือว่าเวลาที่เราอยู่ในระบบ ทั้งระบบเศรษฐกิจระบบสังคมแบบนี้ครับ มันทำให้เราเนี่ยเวลาเราคิดเรื่องความทุกข์ความสุขอะเราคิดถึงตัวเองเยอะ คือเวลาที่เราเรียนเราทำงานเราคิดตัวเองใช่ไหมครับเวลาที่เราคิดถึงประเด็นเชิงสังคมเรายังคิดถึงชนชั้นตัวเองเลยเราคิดถึงกลุ่มคนของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าอวสานของชนชั้นกลางมันไปสัมพันธ์กับชนชั้นอื่นๆในสังคมด้วยนะครับคนรากหญ้านะคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าเนี่ย จริงๆถ้าเราต้องการจะแก้ปัญหาเนี่ยผมว่าในระดับประเทศเราอ่ะมันจำเป็นที่เราต้องคิดถึงคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรามากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเขาเนี่ยได้แข็งแรงขึ้นนะฮะในเชิงความรู้ความสามารถโอกาสในชีวิต หรือกระทั่งสุขภาพด้วยเขาก็เป็นกำลังสำคัญในการที่จะมาช่วยกันเนี่ยแหละช่วยกันทำให้เศรษฐกิจมันโตขึ้นใช่ไหมครับมันมีเงินเข้าไปอยู่ในตลาดมากขึ้นเราก็โตไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญครับก็โยงกลับไปว่าเราผมอาจจะบ่นมาเยอะเรื่องแบบระบบทุนนิยมหรือการแข่งขันเนี่ยครับ ผมคิดว่ามันก็มีโมเดลที่ มันมีอยู่นะฮะแต่ว่าก็แน่นอนมันไม่มีโมเดลใดที่สมบูรณ์ไปซะทุกอย่าง แต่ผมว่า อันนึงเลยที่เราจะปฏิเสธไม่ได้คือว่าถ้าในสังคมใดก็ตามเนี่ยมันมีคนที่มีทุนเนี่ยอยู่เยอะมากนะครับแล้วทุนนั้นเนี่ยไปเพิ่มโอกาสให้เขา รวมถึงว่ายังไม่นับว่าถ้าในสังคมนั้นยิ่งมีคอร์รัปชันที่ทำให้เงินเนี่ยมันมีอำนาจมากขึ้นไปอีกเนี่ย อันนั้นก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีอะไรหลายอย่างที่มันพันกันอยู่ในนี้ผมคิดว่าถ้าพอจะตอบให้เป็นรูปธรรมเนี่ยอันดับแรกเลย มันต้องมีความโปร่งใสในสังคมเพราะความโปร่งใสเนี้ยจะทำให้คนที่มีอำนาจทุนมากเนี่ยได้เปรียบน้อยลงใช่ไหมฮะมีความเท่าเทียมยุติธรรมมากขึ้นสองผมคิดว่ามันต้องมีความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะครับก็คือว่าเสียงของคนมันต้องถูกนับเท่ากันจริงๆไม่ใช่ว่ามีการเสนอนโยบายเพื่อกลุ่มของเราแล้วเราก็เลือกใช่ไหมฮะเรารู้สึกว่าใช่เราอยากผลักดันนโยบายเนี้ยผ่านพรรคการเมือง แต่สุดท้ายก็มีระบบที่สามารถจะสกัดพรรคการเมืองหรือว่าชี้นำให้มีบางกลุ่มการเมืองเท่านั้นที่ได้อำนาจเนี้ยผมก็คิดว่าแบบนี้มันก็จะยังคงรักษาโครงสร้างที่เหลื่อมล้ำอยู่ไว้ไปได้อีกยาวใช่ไหมฮะ หรือซึ่งจริงๆพอการเมืองมันได้รับการแก้มันมีความโปร่งใสมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะนำไปสู่นโยบายที่มันผลักดันไปให้ผู้คนที่เขา เลือกเพราะว่าถูกเสนอนโยบายมาให้คนที่ด้อยโอกาสกว่าอย่างเขาเนี่ย ได้รับความเท่าเทียมมากขึ้นนะฮะก็นำไปสู่การจัดเก็บภาษีที่มันดีขึ้นนะฮะการสร้างสาธารณูปโภคที่มันเกลี่ยไปให้คนที่เขาอาจจะด้อยกว่าได้มีโอกาสที่ดีขึ้นยังคงมีอะไรอีกหลายอย่างใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าแก่นประเด็นสำคัญเนี่ยมันคือตรงนั้นแล้วถึงตรงนั้นเนี่ยผมว่า
ค่ะ ค่ะ
สังคมมันจะไม่ล่มสลายผมว่าเวลาที่เราคุยมันไม่น่าคุยว่า ชนชั้นกลางกำลังล่มสลายผมว่า สังคมต้องไม่ล่มสลาย แล้วทุกชนชั้นจะไม่ล่มสลาย
สำคัญมากๆนะคะคือชนชั้นกลางในทางเศรษฐศาสตร์ก็จะถูกมองว่าเป็นชนชั้นที่ขับเคลื่อนวงล้อของ
อืม
ภาพเศรษฐกิจนะคะคือชนชั้นนี้ล่มทุกชนชั้นก็อาจจะล่มนะคะแต่ว่าโจทย์ของพี่เอกที่โยงกลับมาน่าสนใจมากๆนะคะคือมันไม่ควรจะมีสักชนชั้นแหละที่ล่มสลายเพราะว่าคือมันผูกโยงพร้อมกันหมดนะคะไม่มีใครจะอยู่ได้โดยที่ชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งที่เป็นคนจำนวนมากในสังคมนั้นล่มสลายไปมันไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะคะทีนี้ส่วนที่เป็น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
โมเดลของความสำเร็จพี่เอเดินทางเยอะนะคะพอจะเห็นบ้างไหมว่าประเทศไหน ที่ไหนนะคะหรือว่าคือมี กรณีศึกษาไหนที่เขาทำแล้วสำเร็จเหลื่อมล้ำน้อยนะคะสำเร็จในแง่ของความมั่งคั่งก็ได้รับการกระจายคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะพอจะมีมาแชร์กับพวกเราบ้างไหมคะ
อืม อืม ครับ จริงๆผมเคยทำสารคดีที่ประเทศเดนมาร์กนะครับตอนนั้นทำพื้นที่ชีวิตแล้วก็ที่เดนมาร์กเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ ที่เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์แรงงานอ่ะมันคล้ายๆกับมีสหภาพแรงงานในยุคสมัยนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณสักปี
ค่ะ
1930 แถวนั้นซึ่งจริงๆในโลกยุคสมัยนั้นก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ในยุคนั้นมันก็เป็นการต่อสู้ระหว่าง2ขั้วความคิดนะครับมันกำลังจะค่อยๆเคลื่อนไปสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็สุดท้ายมันก็จะแบ่งโลกเป็น2ขั้วนะครับคือตอนนั้นมันก็เริ่มมีแนวความคิดในแบบที่ตกลงแล้วจะสังคมนิยมหรือว่าทุนนิยมนะฮะ ใน พิพิธภัณฑ์แห่งนั้นรวมถึงว่าตัวคนที่มาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็เล่าเรื่องพวกนี้ ว่าในยุคนั้นเนี่ยความเหลื่อมล้ำมันก็เกิดขึ้นในเดนมาร์กเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีการประท้วงนัดหยุดงานบ่อยจนแบบโรงงานแทบจะทำอะไรไม่ได้ฮะแล้วนายทุนเขาก็จะเป็นห่วงว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายไปเป็นสังคมนิยมแบบโซเวียตนะฮะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ให้สวัสดิการกับผู้คนที่เป็นแรงงานเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายในโรงงานเนี่ยดีขึ้นนะครับมีการจำกัดชั่วโมงการทำงานมีการช่วยดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานสำคัญที่ค่อยๆบ่มเพาะเนี่ยให้สังคมในแถบนั้นเนี่ยสแกนดิเนเวียเนี่ยค่อยๆกลายเป็นรัฐสวัสดิการนะฮะ คือผมคิดว่าอันนึงเลยเนี่ยที่ผมได้เรียนรู้จากการไปทำสารคดีตอนนั้นก็คือว่า เมื่อเสียงของความเดือดร้อนมันถูกได้ยิน แล้วเมื่อพลังของความเดือดร้อนเนี่ยของคนกลุ่มที่เขาเดือดร้อนเนี่ย มันได้รับการเห็นนะครับว่าเขาสำคัญน่ะ ผมว่ากลุ่มคนที่ได้ประโยชน์จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองประคองสถานการณ์แบบเดิมต่อไปไม่ได้ เพราะถึงวันหนึ่งการไม่มีพวกเขา คุณก็ไม่มีกิจการคุณก็อยู่ไม่ได้หรือว่าถ้าเขาประท้วงทุกวันเนี่ยถ้าเขาแบบทั้งเผาทั้งทุบอะไรเงี้ยคุณก็อยู่ไม่ได้นะฮะมันจึงเกิดการจัดสมดุลในสังคมแล้วผมคิดว่าถ้าเราจะยกตัวอย่างที่เราคิดว่ามันดูก็เรียกว่าดูดีที่สุดในโลกก็ได้ผมว่าก็น่าจะเป็นกลุ่มประเทศนอร์ดิกพวกนี้ใช่ไหมฮะแต่ก็ยอมรับครับว่ามันก็มีรายละเอียดของ
ค่ะ
ปัญหาของมันอยู่ใช่ไหมครับว่ามันอาจจะมีการถกเถียงว่าแล้วพอสวัสดิการมันดีแล้วผู้คนจะขี้เกียจไหมนะฮะจริงๆคำตอบของกลุ่มคนจริงๆเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่เพราะว่าเขาก็ยังมี productivity ที่ดีมากนะครับ แต่มันอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าเอ๊ะแต่ ทุกวันนี้เขาก็อาศัยพึ่งพาผู้อพยพที่เขาไปทำงานในประเทศเหล่านั้นมากมันก็มีรายละเอียดของมันอยู่แต่ผมคิดว่าถ้าคุณกีตาร์ถามถึงว่าตัวอย่างของประเทศที่มีความเท่าเทียมกันมากขึ้นในสังคมนะครับอยู่กันแบบที่
ค่ะ
ผมว่าไม่มีความเกลียดชังกันมากนักไม่มีความอิจฉาริษยากันผู้คนไม่เป็นวัตถุนิยมคือไม่ได้แบบว่าดูว่าคนนั้นขับรถยี่ห้อนี้คนนี้ใส่นาฬิกานี้แล้วมันเจ๋งจังเลยนะครับผมว่าที่นั่นเขาไม่ค่อยได้
ค่ะ
แสดงออกอะไรแบบนั้นแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศของการมีชีวิตอยู่ที่มันเป็นมิตรต่อกันนะครับ แล้วก็ที่เดนมาร์กเนี่ยเขาก็เน้นมากเลยผมไปสัมภาษณ์เขาแล้วเขาบอกว่า ก็เพราะว่า ในประเทศนี้เขาเชื่อมั่นว่าคอร์รัปชันมันต่ำมากเพราะฉะนั้นการที่เขาเสียภาษีเยอะอ่ะเขายินดีเขารอดูเลยว่ามันจะปรากฏประโยชน์อะไรขึ้นมาในสังคมบ้างผมว่ามันก็มีความแตกต่างกันอยู่กับประเทศของเราที่เรารู้สึกว่าเวลาเราเสียภาษีไปเนี่ยเราตั้งคำถามว่ามันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในกระเป๋าใครหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ